สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวโซเชียลครับ เจอกับผมอีกแล้วครับ กับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาคนนี้ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาแนะนำกับเจ้า Fortuner สองจุดสี่ คันนี้บอกเลยว่ารถโคตรหล่อนะครับ ใครที่กำลังมองหารถแต่งมาจากห้างเลยก็คือเป็น GR Sport นั่นเอง ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยจริงๆครับ เจ้าของเดิมมือเดียวจากห้าง และรักษารถโคตรดี เอาง่ายๆว่า เช็ดทุกวันถูทุกวันก่อนนอน แกบอกว่าอย่างนั้น แล้วมาเจอสภาพจริงก็ตามที่บอกเลยครับ รถสวยมาก และผมจะพาไปดูครับว่าภายในภายนอกและ ตัวรถนั้นน่าซื้อยังไง และชุดแต่งห้างแท้ๆนะครับพ่นสีจากศูนย์เลยเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ ส่วนโปรโมชั่นมาคุยกันหลังไมค์ไปดูกันครับ กล้องหน้านะครับ สวิตช์อยู่ด้านนี้นะครับ กดหนึ่งครั้ง นี่ กล้องถอยหลังนะครับ เข้าตำแหน่งเกียร์ อ่านะครับ นี่ก็จะเป็นสัญญาณด้วยแล้วก็จะมีแถบสีตัวกะระยะให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดของนะครับบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์เรียบร้อยและมาตรวัดเป็นอย่างนี้เลยดิจิตอลนะครับผมส่วนของการโหมดขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่มนะครับ วี ดี ซี หรือว่าจะเป็นตัวเรื่องของตัวเสถียรภาพในการทรงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น E Mode Eco Mode Power มีหมดนะครับและที่สำคัญรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้มี Paddle Shift นะครับบวกและลบอยู่ที่พวงมาลัยให้เรียบร้อยรถคันนี้เกียร์ออโต้หกสปีดนะครับท้ายเป็นออโต้ liftgate นะครับก็คือสามารถเปิดปิดได้นะครับโดยระบบไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะครับนี่เวลาปิดนะครับก็ปิดได้สองแบบก็คือปิดที่ตำแหน่งปุ่มปิดนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือใช้รีโมทปิดได้เลยนะครับผมส่วนผู้โดยสารด้านหลังนะครับเบาะสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ เหมือนกับค่ายอื่นๆที่ทำได้เช่นกันนะครับและมีที่วางแก้วเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับเวลาเก็บก็ดันเข้าไปครับได้นะครับกับส่วนของนี่นะครับตำแหน่งชาร์จไฟต่างๆนะครับเพิ่มความสะดวกสบายในห้องผู้โดยสารด้านหลังได้อีกเพิ่มเติมนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบนะครับ มาด้วยขุมพลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สี่ร้อย แรงบิดเลยทีเดียว แรงมากและประหยัดมากๆนะครับ และนี่คือเจ้า Fortuner สองจุดสี่ เจนใหม่นี้ปี สองพันสิบแปด สวยอย่างนี้นะครับ ท่านใดสนใจรีบทักมานะครับ รถสวยๆอย่างนี้หาไม่มีแล้ว หายากมากนะครับ ในรอบหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของเจ้ารถ เอ็ม พี วี สวยๆหล่อๆคันนี้แต่งครบแบบนี้ราคาเป็นกันเอง อย่าลืมทักมาหาผมได้เลย หนูน้ำมนต์คนไม่นารอรับสายอยู่ตาม ไอ ดี ข้างล่างและเบอร์โทรข้างล่างนี้สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ